Zabihullah Mujahid โฆษกของตอลิบานนะครับก็ประกาศว่าเราไม่ต้องการจะสร้างศัตรูเพิ่ม ไม่ว่าจะเป็นทั้งในและนอกประเทศ นั่นหมายความว่าตอลิบานเองเนี่ยแสดงท่าทีว่าพร้อมที่จะหารือกับทุกฝ่าย และจัดตั้งรัฐบาลที่ประชาชนอัฟกานิสถานเนี่ยยอมรับร่วมกันได้ สุดท้ายแล้วครับก็ต้องมาดูกันว่าท่าทีของตอลิบานใหม่หรือตอลิบาน สองจุดศูนย์ เนี่ย จะสามารถทำตามคำสัญญาที่เขาให้ไว้กับนานาชาติ ว่าเขาจะคุ้มครองสิทธิเด็กและสตรี จะปกครองให้อัฟกานิสถานเนี่ยมีความสงบสุข ภายใต้รัฐบาลที่ทุกคนเนี่ยเห็นพ้องร่วมกัน ถ้าตอลิบานทำได้เนี่ยก็นับว่าเป็นโฉมหน้าใหม่ของอัฟกานิสถานเลย ก็รอดูกันต่อไปนะครับว่าเขาจะทำได้ตามที่เขาสัญญาไว้หรือไม่